เฮโยสวัสดีพวกผม CraterM นะครับ ก็วันนี้อยู่กับตัวใหม่นะครับผมเฟเลออโตมาตอนเนาะหรือเลเน่ย้อมสีนั่นเอง ว่าไปนั่น โอเคครับ เฟเลเป็นตัวละครสายสนับสนุนธาตุไฟเนาะ ระดับฮีโร่นะครับผม skill ของเธอก็คือจะโจมตีทุกตัวเพื่อทำ damage เนาะแล้วก็จะจุดระเบิดให้ damage ต่อเนื่องที่อยู่บนตัวเป้าหมาย ทำงานพร้อมกันนะครับผม แล้วก็ทำ damage เพิ่มเติมเท่ากับ damage ต่อเนื่องเนาะ หรือก็คือถ้าตัวละครอีกฝ่ายมี damage ต่อเนื่องเยอะๆ ก็จะทำ damage ได้แรงมากขึ้นเนาะ มาดูที่หิน skill ครับผมก็จะมีหินเขียวเนาะเพิ่มอัตราโจมตีฉลับเนาะอัตราโจมตีฉลับก็คือทำให้อีกฝ่ายโจมตีไม่โดนเนาะแล้วก็หินม่วงก็คือเพิ่ม เอช พี นะครับผม ที่เด็ดก็คือหินทองเนาะ เมื่อใช้ skill จะมีโอกาสไล่ damage ต่อเนื่องใส่อีกฝ่ายเป็นเวลา หก วินาทีเนาะ มาดูที่ส่วน rune ครับผม rune ผมจะแนะนำเป็น rune เพิ่มความแม่นยำเนาะ หรือก็คือ rune สมาธินะครับผม ส่วน rune รองอีก rune หนึ่งจะให้เป็นปณิธานก็ได้เนาะ หรือว่าจะเป็น ฉับไวก็ดีเหมือนกันนะครับผม ประมาณนั้น ส่วนค่าสถานะ แน่นอนครับผมเน้นแม่นยำไปเลย ตัว เฟเลนั้น damage ไม่ค่อยจัดมากนะครับ ดังนั้นแล้วเราไม่ต้องเน้นพลังโจมตีก็ได้เนาะ แล้วก็เน้นค่าต้านทานลด cri damage ไปลงพลังป้องกันหรือว่าลง เอช พี ก็ได้เนาะ คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้ โดย rune ที่ผมใช้มาตอนนี้คือผมยืมตัวอื่นมาเนาะ ก็เลยจะเป็นประมาณนี้ โดยผมยืม rune ของ เอ่อ ชื่ออะไรนะ นิกกี้มาเนาะ ประมาณนั้น โอเคครับ ก่อนจะไปดูการจัดทีมเนาะ เรามาดูก่อนว่ามีตัวละครตัวไหนบ้างที่สามารถสร้าง damage ต่อเนื่องได้เนาะ เพื่อจะเอาไป combo กับตัว melee นะครับผม โอ้กดผิด ตรงนี้ รับคำร้องเนาะ แล้วเรามาดูพวก quest ที่มีจุดอ่อน damage ต่อเนื่องนะครับ แล้วเรากดเข้าไปกด damage ต่อเนื่อง มันก็จะขึ้นมานะครับว่ามีตัวไหนบ้างที่สร้าง damage ต่อเนื่องได้เนาะ ก็จะมีด้วง ส่วนฟินิกซ์นี่จะนับเป็น damage ต่อเนื่องก็ได้เนาะ แต่ว่ามันเป็นคนละสถานะนะครับ มันเป็นสถานะเฟิงเพลิงฟินิกซ์เนาะ แล้วก็บาเลต้าแน่นอนเนาะ เอ่อ ฟิน จะเป็นการทำ damage ต่อเนื่องใส่เป้าเดี่ยวเนาะ ส่วน ไดโนเสาร์หรือโทโรโนดอนนะครับผมจะ แปลง buff เป็น damage ต่อเนื่องเนาะ แล้วก็นินจาเนาะ ตัวสุดท้ายก็เป็นนิกกี้ นิกกี้ก็จะไม่ใช่สถานะ damage ต่อเนื่องซะทีเดียวเนาะ เพราะจะเป็นการเสก teddy bear ใส่อีกฝั่งเนาะ เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมีตัวอื่นที่มี damage ต่อเนื่อง แต่ว่า จะต้องใช้กับหิน skill เนาะ ก็จะมีเออนี่ครับผม ทากาลอสเนาะหรือโกเลมไฟ เมื่อใส่หินม่วงนะครับผมจะสร้าง damage ต่อเนื่องใส่ ตัวละครตัวหน้าสุดเนาะ หรือก็คือตัวที่เป็นเป้าหมายโจมตีเนาะ ประมาณนั้นแล้วมีตัวอื่นอีกไหมนั้น น่าจะหมดแล้วเนาะ อืม คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับตัวที่สร้าง damage ต่อเนื่องได้ ถ้าผมตกหล่นตัวไหนไปก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยเนาะ โอเคครับ มาดูการจัดทีมกันเลยแล้วกัน ที่แน่ๆเมเล เอ้ยเฟเลเนาะ ต้องมีตัว damage ที่สร้าง damage ต่อเนื่องได้หนึ่งตัวเนาะ หรือก็คือบาริต้าต้องมีอยู่แล้วนะครับผม สองตัวนี้ต้องมาคู่กันเนาะ แล้วตัวต่อไปที่ผมอยากจะแนะนำให้ใส่ก็คือด้วงครับผม เพราะว่าด้วงสามารถเป็นเอฟเฟกต์ป้อมปราการได้เนาะ พอเป็นเอฟเฟกต์ป้อมปราการ ก็จะสามารถ ร่ายความเสียหายต่อเนื่องใส่อีกฝั่งได้เนาะ ทางนี้ก็จะทำให้ไป combo กับเฟเลได้ค่อนข้างดีนะผม สามตัวนี้ต้องมีแน่ๆเนาะ แล้วมาดูตัวอื่นเพิ่มเติมครับผม ก็จะมี ผมจะใส่เป็นทาราดิสเนาะ แล้วก็ ดีแอด โอเค ส่วนตัว sup นะครับ ก็จะมีเฟเลเนาะ แล้วก็จะใส่เป็นเชซอน แล้วก็จะใส่ชีล่าเข้าไปด้วยครับ ชีล่านี่ก็จะหน้าที่คล้ายเฟเลเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีนึงเนาะว่าทำไมผมถึงใส่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็มีมูชู มูชู อ๋อ เกินนี่นะ เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวแป๊บนึง มูชูอยู่ไหน มูชู โอเค ประมาณนี้ก็ได้เนาะ หรือว่าเราจะเอา ทาราดิสออก แล้วใส่นินจาก็ได้ อ่ะ ประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ มาแนะนำคร่าวๆก่อนครับผม ด้วงก็เอาไว้เป็นตัวแท้งเนาะ ส่วนนินจาเอามา combo กับมูชูนะผมไว้กระจาย buff เนาะ เพราะว่านินจาจะสามารถทำ damage ต่อเนื่องใส่ตัวละครอีกฝั่งได้หนึ่งตัวเนาะ แล้วก็สามารถ heal เลือดตัวเองได้ด้วย ประมาณนั้น วอลิต้าก็ไว้ใส่ damage ต่อเนื่องใส่อีกฝั่งนะครับผม ส่วน ดี เอส เอามาเพื่อห้ามการฟื้นฟูอีกฝั่งเนาะ เพราะว่าถ้าเราเสก damage ต่อเนื่องไปแล้วอีกฝ่าย heal ล้าง จะทำให้เลือดเขากลับมาเต็มเนาะ หรือว่าเลือดเขาเพิ่ม เราก็ต้องห้ามการฟื้นฟูไว้เนาะ ประมาณนั้น เชซอนครับผมไว้ heal แล้วก็ล้าง buff เพื่อนร่วมทีมเนาะ ส่วนชีล่าครับผมไว้ล้าง buff และก็เสกระเบิดใส่อีกฝั่งเนาะ ชีล่าจะค่อนข้างใช้ง่ายกว่า เฟเลนะครับผม เพราะว่าชีล่ามันล้าง buff ทั้งหมดเนาะ และถ้าใครมีหินทอง ก็จะเปลี่ยน buff เป็น damage ต่อเนื่องเนาะ ทำให้ได้ damage เพิ่มขึ้นมา อีกนะครับผม ประมาณนั้น ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเฟเลเนาะ ไว้ combo ระเบิด damage ต่อเนื่องนะครับผม ตัวสุดท้ายที่ผมอยากให้มีก็คือมูชูนะครับผม ถ้าเป็นหินทองได้จะดีมากๆเนาะ เพราะว่า มูชูไม่จำเป็นต้องฆ่าอีกฝ่ายให้ตายเนาะ ก็จะสามารถกระจาย damage ต่อเนื่องใส่ทุกตัวได้เนาะ ประมาณนั้นคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ส่วนในตัวของคาถานะผม ขาดไม่ได้เลยก็คือ Sprout เนาะ ถัดมาอยากให้ใส่เป็น Soul Clean นะผม เพราะว่าทีมเราไม่มีล้างสถานะผิดปกติเลยเนาะ สุดท้ายแล้วก็คือ Transfer เนาะ เผื่อเจอทีมแบบเดียวกันเราจะได้สู้ได้เนาะ คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้ ในส่วนของตัวละคร ส่วนใครยังไม่อยากใส่ชีล่า อาจจะใส่เป็นทาราดิสก็ได้เหมือนกันเนาะ เอาไว้ยื้อชีวิตแถวหน้าประมาณนั้น โอเค จบไปแล้วหนึ่งทีมเนาะ มาดูอีกทีมหนึ่งจะเป็นทีมผสมนะครับผม ก็คือจะมีด้วงเนาะ แล้วก็จะใส่เป็นเลเน่แทน เออ เลเน่ไปไหน เลเน่ เลเน่ แล้วก็ เอเลนอร์ บาเลตต้า แม็กซิมิเลียน แม็กซิมิเลียน ใส่แทนโมชู แล้วก็อาร์เทมีน ใส่แทนทาราดิสนะครับผม โอเค หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยแล้วกัน นี่ อันนี้จะเป็นทีมที่ ทำ damage ต่อเนื่องด้วย แล้วก็เน้น damage หมู่เข้ามาเสริมนะครับผม ก็คือ damage หมู่เข้ามาเสริมก็จะมาจากแม็กซิมิเลียนเนาะ หรือใครไม่ใส่แม็กซิมิเลียนก็อาจจะใส่เป็นโจ๊ก เกอร์ก็ได้เนาะ โจ๊กลม นี่เลย หรือว่าลูเชนของเราเนาะ อืม ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของทีมผสม อ๋อ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับ สำหรับทีม ที่เล่น damage ต่อเนื่อง ถ้าเราไม่มี ชีล่าเนาะจะเล่นค่อนข้างลำบากนะครับผม เพราะว่าถ้าอีกฝ่าย มี อูซ่าเนาะ หรือก็คือตัวกลาง buff โล่กับภูมิคุ้มกันนะครับผม จะทำให้เราเสกสถานะผิดปกติใส่อีกฝ่ายค่อนข้างลำบากนะครับผม ประมาณนั้นทำให้เราต้องล้างสถานะไปก่อนรอบหนึ่งเนาะ โอเค ในส่วนของคาถาผมก็แน่นอนสเปา แล้วก็โซคลีนนะผม ทีมนี้จะขาดไปก็คือบล็อกฮิลเนาะ เราก็ต้องใส่เป็นสเนจี้เข้ามานะครับ เพราะว่าจะเสกห้ามการฟื้นฟูใส่อีกฝ่ายเนาะ ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเนาะ ในส่วนของตัว เมเลนะครับผม จะไม่ค่อย เอ้ย เฟเลนะครับผม จะไม่ค่อยเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่เนาะ เพราะว่าใช้ตัวละครค่อนข้างเยอะเนาะ แต่ว่าจะเหมาะกับผู้เล่นเก่าซะส่วนใหญ่นะครับผม เนื่องจากว่าเฟเล จะทำ damage ไม่สน พลังโจมตีของตัวเองเนาะ จะเป็นการทำ damage เป็น damage ต่อเนื่อง แล้วก็จะสร้างความเสียหายทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่สนพลังป้องกันเนาะ ทำให้จะทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม แต่ว่า ก็อีกฝ่ายก็สามารถป้องกันได้ค่อนข้างง่ายเนาะ ถ้าอีกฝ่ายมี buff ภูมิคุ้มกันเนาะ จาก อูซ่าก็ดีเนาะ นี่ buff ปีกนี่เลยเนาะ จะทำให้เราไม่สามารถเสกสถานะผิดปกติใส่อีกฝั่งได้เนาะ เราก็เลยต้องแก้ด้วยชีล่านะครับผม ชีล่าไปไหนอีกแล้ว นี่ เอามาล้างสถานะผิดปกติไปก่อนรอบนึงเนาะ หรือว่าถ้ามีหินทองก็จะเปลี่ยนสถานะ buff เป็น debuff เนาะ หรือก็คือสร้าง damage ต่อเนื่อง หรือถ้าใครไม่มีชีล่าใส่เทโรดอนก็ได้นะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยน buff เสริมพลังเป็น damage ต่อเนื่องได้เหมือนกันเนาะ ประมาณนั้น วิธีการเล่นก็เก็บสะสม mana สัก หก หรือ เจ็ด หน่วยเนาะ แล้วก็ สาดบาเลต้าไปก่อนนะครับ รอบแรกเนาะ จากนั้นก็รออีกฝั่ง จะแก้หรือไม่แก้ก็ได้เนาะ แล้วเราก็กดเฟเลสวนไปครับผม จะได้ทำ damage ได้มากขึ้นเนาะ ประมาณนั้น โอเค คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะ งั้นเดี๋ยวไปชมทิป คลิปสาธิตกันหน่อยแล้วกันเนาะ อาจจะไม่ดีมากนะครับ เพราะผมไม่ได้ปั้นบาริต้าไว้เนาะ ทำให้ตัวละครค่อนข้างเบาบางเลยทีเดียวเนาะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย โอเคครับ อีกฝั่งก็มีด้วงแกนดิเนเม่ บาริต้า เลเน่นะครับ แถวหลังจะมีทาโบ เซทาเลียน เฟเล่ แล้วก็อานูบินะครับผม โดยรอบนี้ผมจะใส่เป็นเฟเล่หินเขียวเนาะ แต่ว่าอีกฝั่งนึงจะใส่เป็นเฟเล่หินทองนะครับ จะเป็นยังไงมาดูกันเนาะ โอเคครับ เริ่มมาจังหวะนี้ผมกางด้วงนำไปก่อนแล้วก็สาดทาโบสวนมาครับ จะเห็นได้ว่าบาริต้าผมค่อนข้างบางเลยเนาะ เพื่อสองหายไปเกือบครึ่งหลอดแล้วครับผม ยังไงต่อเขากดเลเน่สวนมาผมกดเฟเล่คืนไป ทำให้ติดโจมตีฉลับนะครับ เพราะว่าหินเขียวมีโอกาสสร้างโจมตีฉลับเนาะ แล้วยังไงต่อเซทาเลียนสวนมายังไงจังหวะนี้ ปรับเขาให้โจมตีฉลับติดไหม เหมือนจะติดหรือเปล่าดูไม่ทันเหมือนกันเนาะ และแม็กซิมิเลียนกระโดดฟันไปครับจังหวะนี้เขากางด้วนสวนมายังไงต่อ อืม ยังได้อยู่ครับ ยังถึกทน ยังไงยังรอจังหวะ เขายังไม่ทำอะไรแล้วผมกดเลเน่สวนไป ยังไงเขายังไม่กดอะไรครับ เขารออยู่ครับ แล้วบาริต้าสาด damage ต่อเนื่องไปครับ ปั๊บติดค่อนข้างหลายตัวเนาะ แล้วเขาบาริต้าสวนมาอีกรอบ แต่จังหวะนี้ผมกดเชซอนรีบาริต้าขึ้นมือครับ เพราะว่าบาริต้าผมเลือดน้อยสุดเนาะ ทำให้ได้ buff ลด ค่า mana สามหน่วย แล้วผมกดบาริต้าอีกรอบนึงแล้วครับ ทาโบล้าง mana มายังไงต่อจังหวะนี้ และบาริต้าสาดไปอีกรอบครับ โอ้โห ติด damage ต่อเนื่องเยอะมาก เยอะจริงๆ และผมก็ติดเหมือนกัน แล้วก็ทาโบอีกรอบนึงผม mana frenzy ไป และบาริต้าผมร่วงไปแล้วครับ ยังไงต่อ จังหวะนี้ด้วงผมจะรอดไหมและ เซตเอ่อแม็กซิมิเลียนผมตายด้วงผมก็ไม่รอด แล้วผมกดฮิวไปจังหวะนี้โดน เอ่อชิลทอร์นาโดมาทำให้ติดแช่แข็งครับ เพราะว่ามี buff slow อยู่เนาะ แล้วจังหวะนี้สเนจี้ไปแล้วเขายังไงต่อแกนินเมสะอาดล้าง buff ล้างการ์ดบนมือมายังไงต่อครับผมยังอยู่ เฟเลยังอยู่และกดเลเน่สวนไปเฟเลได้รับโล่จาก เลเน่มาแล้วกลางด้วงมายังไงต่อฮิวเชซอนมาเพื่อยื้อชีวิตให้เฟเลครับผมแต่เฟเลยังอยู่แถวหลังเขาหายไปตัวเดียวเองยังไงต่อผมกด เอ่อเขากดอนูบิสมาแล้วผมกด เอ่อชื่ออะไรนะอาเทมีนไปฟันด้วงแต่ด้วงไม่ตายครับผมแต่จังหวะนี้เขาสเปามายังไงต่อยังถึกอยู่ผมกดเลเน่ล้างไปปั๊บโอเค กลับมาตั้งเกมได้ระยะหนึ่งแล้วเขากดบาริต้าสวนมาแต่ผมฮิวไม่ได้แล้วครับเพราะว่าเอเลนอร์ยังไม่ขึ้นมือเนาะ ทำให้จังหวะนี้ต้องติดสถานะไปครับแล้วผมกดเชซอนล้าง buff ขึ้นมาแล้วเขาทาโบสามมาแล้วครับลดค่า mana สามหน่วยให้กับเลเน่แล้วกดเลเน่รีการ์ดขึ้นมือครับ โอเครอไปก่อนจังหวะนี้เขาทาโบอีกรอบนึงยังไงต่ออาเทมินกระโดดฟันด้วงไปด้วงจะตายไหมด้วงไม่ตายครับทำให้ชุบชีวิตไม่ได้เนาะและจังหวะนี้ด้วงกำลังจะตายและด้วงตายไปแล้วครับแล้วเขาทาโบมาอีกรอบผมกดเฟเลสวนไปยังไงต่อติดโจมตีฉลับไหมแล้วอ่ะเอ่อ แกนดินิเมตตายเนาะหินทองทำให้ขึ้นมาทำ damage อีกรอบนึงและเขากดแม็กซี่เอ้ยเซทาเลียนสวนมายังไงต่อติดเครื่องหมายอะไรทำให้พลาสติกไม่ติดเนาะแล้วผมกดเชซอนฮิลขึ้นมา เพื่อยื้อชีวิตให้ อาเทมีนและจังหวะนี้อนูบิสกระโดดฟันใส่เลเน่เลเน่ผมติดอมตะมาแล้วครับแล้วเขาทาโบอีกรอบนึงผมกดเลเน่สวนไปยังไงต่อเพื่อสร้างโลเทียมให้ตัวละครในทีมแต่ก็ยังถึกกันอยู่ยังไงครับจังหวะนี้เลเน่กดมาแล้วผมเอาอาเทมีนกระโดดฟันแกนดิเนเม่แกนดิเนเม่ไม่รอดครับทำให้ชุบชีวิตขึ้นมาได้สองตัวนะแล้วเขา กดเลเน่สวนมาทำ damage ใส่เฟเล่ผมแต่ว่าเฟเล่ผมยังอยู่และจังหวะนี้อดูบิสกระโดดฟันใส่เลเน่แล้วผมเลเน่ผมไม่ตายผมกดเลเน่ทันยังไงต่อมั่วไปหมดแล้ว เอ่อบาริต้าเขาตายครับจังหวะนี้ ยังไงเขากดเลเน่สวนมาผมกดเอนอฮิลขึ้นมายังได้อยู่ ปึ๊บ โอเคแม็กซิมิเลียนกระโดดปิดได้ไหมปับปับปับ โชโอเค ปับอนุบิสก็ฆ่าบาริต้าผมไปได้นะครับผมยังไงต่อ เลเน่กดมาผมสเปาสวนไปครับผม แม็กซ์ เซทาเลียนเขาตายอนุบิสเขาก็กำลังจะตายแล้วกด transfer มาผมเฟเล่ระเบิดไปครับจังหวะนี้ทำให้เขาไม่สามารถ transfer สถานะผิดปกติมาได้เนาะเพราะว่าเฟเล่ระเบิดสถานะไปแล้วแล้วจังหวะนี้อนุบิสฆ่าเอเลนอร์มาผมไปครับยังไงจังหวะนี้รอจังหวะไปแล้วเขากดเลเน่มาแม็กซิมิเลียนจะปิดได้ไหมปับปับปับ โชโอครับเลเน่ไม่รอดครับผมทำให้ไม่สามารถทำ damage ได้ทันท่วงทีเนาะและจังหวะนี้อนุบิสชุบเลเน่ขึ้นมาแต่ว่าเป็นการชุบที่ต้องแบ่งเลือดนะทำให้อนุบิสเลือดลดลงไปอีกครับและแม็กซิมิเลียนปิดไปครับผม โอเคครับคร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับใครที่ถูกใจในตัวของเฟเลนะครับผมก็มา summon กันได้เนาะเพราะมีโอกาสได้ รับหิน skill ระดับตำนานเนาะแต่ว่าผมมองว่าถ้าไม่มีหินทองก็ไม่ค่อยอยากให้ปั้นเนาะแต่ว่า โอกาสโจมตีฉลับของหินเขียวก็น่าสนใจนะครับผมถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวไว้จะมาอัปเดตเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยหรือมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปบ๊ายบาย